อ้าวสวัสดีครับ เอฟ ซี งานเข้าแล้วครับบ่ายสองโมงแล้วยังไม่หยุดเลยครับวันนี้ อ่ะพบกับช่องพรชัยหมูกระทะอัปเดตล่าสุด ตกทั้งวันนะตกจบกูหยุดตอนนี้สองโมงก็ยังไม่หยุดดันตกแรงนี่ครับ ทำไงดีอะครับวันนี้วันอังคารด้วย งานงอกเลย วันแต่ละวันก็ลุ้นขายอยู่แล้วนอนเล่นอยู่ในถุน ไปไหนไม่ได้ออกไหนไม่ได้เลยครับดูมันตกเลยครับเนี่ย ดูฟังเสียงฝนแล้วครับ เอฟ ซี โอ้มาเดือนกันยานี่ชุกมากเลยครับฝน ตอนที่ไปตกปลาก็เจอลมเจอคลื่นเจอฝน มานี่โอ้ตกมาตลอดไม่เคยหยุด เมื่อคืนตกเที่ยงคืนยันตีสี่ หยุดไปแป๊บ ตกตอนเช้า ทำอะไรไม่ได้ นี่หยุดนึกจะมีแดด ตายตกอีกแล้วตายตาย ตายแน่ๆค้าขายอย่างเงี้ยครับหน้าฝน โอ้นึกจะไปฝนต้นหนาวกันยานึกจะซาลง กลับหนักกว่าเดือนอื่นเลยกันยา นี่ฮะน้ำหน้าบ้านนี่ฮะ แจ่มนองหมดแล้วครับ เนี่ยครับ เอฟ ซี ดูฟังเสียงฝนแล้วกันนะ ตกจนหนาวฮะไม่มีแดดไม่มีอะไรเลยครับ สองสามวันมานี้ไม่มีแดดเลยมีแต่ฝน ตกไม้ตกน้อยตกมากวันนี้ตกเยอะฮะเนี่ย ถึงบ่ายสองก็ยังไม่อยู่แล้วตั้งแต่เที่ยง นี่น้ำเต็มหน้าบ้านเลยโจ๊กนะ นี่รถออกไปไหนไม่ได้ซักเสื้อผ้าไว้ก็นี่ไว้เนี่ยครับตากไว้ถุนบ้าน จะหยุดกี่โมงกี่ยามไม่รู้ ขายก็ไม่ค่อยดีอะหมูกระทะตอนนี้เปิดกันเยอะ คนมีตังก็มาเปิดกันเพียบแต่น้ำจิ้มมันรสชาติคนละอย่าง แต่เรามันร้านเล็กครับ ทำไงได้ต้องทำใจและหน้าฝนด้วย โอ้วันนี้ตกเยอะมากครับ ไม่รู้จะออกไปไหนออกไปก็เปียกตกแรงขนาดนี้ ดีไม่มีไม่มีลม โอ้ถ้ามีลมอีกกำเลย เนี่ยครับ เอฟ ซี ฝากไปด้วยนะครับ เอฟ ซี คลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับ นะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพรชัยหมูกระทะกันด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ นะครับฝากไว้ด้วยเป็นอ้อมอกอ้อมใจของ เอฟ ซี ลุงพลป้าแตนด้วยนะครับ นะ ฝากไว้ด้วยนะครับผม ขายของยิ่งขายยิ่งทุนหายนะฮะตอนนี้ แย่ๆกัน ทั่วกันไปหมดเลยครับ ซบเซา พอร้าน ตั้งโต๊ะไม่ได้อะไรไม่ได้ฝนมันสาดเฉอะแฉะเละเทะหมด นะคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอคลิปใหม่นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย